มีคนถามมาว่า อยากจะให้อธิบายเรื่องการ เรื่องฌานหนึ่ง สองสามสี่และวิธีการทรงฌานเนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอก เรื่องการอธิบายรายละเอียดเนี่ยควรจะไปถามพวก ที่ท่านปฏิบัติ เรื่องฌานโดยเฉพาะน่าจะได้รายละเอียดมากกว่า เพราะว่าที่ข้าพเจ้าผู้ได้ฟังเนี่ยพูดเรื่อง มหาสติปัฏฐานสูตรในข้อสัมมัญญาบัพพะ คือปฏิบัติเพื่อ นะ คือให้พ้นทุกข์อ่ะ เรื่องทุกข์กับความดับทุกข์สองอย่างแค่นั้นน่ะ ส่วนเรื่องฌานเรื่องอะไรแต่มีอะไรเนี่ยก็จะไม่เชี่ยวชาญชำนาญแต่ว่า ก็มีประสบการณ์ผ่านมาบ้างเล็กๆน้อยๆและการปฏิบัติแต่ละวันเนี่ยมันก็ต้องผ่านไอ้พวกเนี้ย แต่ก็หมายความว่า ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกซึ้งอะไรนะเพราะว่ามันเป็นแค่ทางผ่าน ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องฌานแล้วก็ ในตำรา เรายกตำรามาพูดเลยฌานหนึ่งเนี่ย นะเพราะว่าเราละสิ่งต่างๆไอ้เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง อ่าพวกความโลภความโกรธความหลง จิตประกอบราคะจิตประกอบโทสะจิตประกอบโมหะจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่านเนี่ยนะมันในฐานจิตที่ว่า จนกระทั่งมาถึงจิตเป็นฌาน จิตตั้งมั่นจิตหลุดพ้น ไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประกอบทางจิตเป็นอาอารมณ์หรืออาการนะเป็น นะสิ่งที่มาประกอบขึ้นกับจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเพื่อให้ผ่านสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เจริญเพื่อให้เกิดฌาน ถ้าเจริญให้เกิดฌานมันต้องเป็นพวกสมถะเช่น ภาวนาพุทโธอะไรเงี้ยหรือโอมในศาสนาพราหมณ์อย่างเงี้ย เพื่อให้ได้รูปฌานสี่อรูปฌานสี่ตามลำดับ ในศาสนาพุทธของเราก็เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติอะไรอย่างเนี้ยเช่นภาวนาพุทโธสัมมาอรหังอะไรเงี้ย นะเพื่อให้เกิดฌาน เกิดการเพ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นพวกกสิณพวกกสิณดินน้ำไฟลมอะไรแสงสว่างอะไรเงี้ย คราวนี้ไอ้การที่เราเราเจริญ สติปัฏฐานสี่เนี่ยมันก็จะต้องผ่านฌานเหมือนกัน แต่ก็จะขออธิบายไว้คร่าวๆตามที่ตัวเอง นะมีความรู้เล็กๆน้อยๆ นะว่า สมมติเราเรานั่งดูความรู้สึกที่ลมกระทบนี่พูดสัมมัญญบัพพะนะเราไม่พูดถึงอานาปานุสติบัพพะโดยตรง นะต้องงั้นต้องไปถามพระที่ท่านเจริญอานาปานุสติบัพพะโดยตรงท่านจะอธิบายได้ดีกว่า แต่พูดถึงในสัมมัญญาบัพพะแล้วเราก็เคยเจริญอานาปานุสติบัพพะมาบ้างเราก็เลยเอาเรื่องลมหายใจมากระทบที่ปลายจมูก คือจับความรู้สึกเอาความรู้สึกเป็นประเด็นสำคัญ เหมือนกับคูอวัยวะเข้าเหยียดอวัยวะออกให้มีสัมมัญญะ สัมมัญญะในการคูอวัยวะเข้าเหยียดอวัยวะออกไม่ว่าจะเป็นแขนขา เหลียวซ้ายและขวาก้มเงยกินดื่มเคี้ยวลิ้มให้มีสัมมัญญะมีสติ เป็นอารมณ์ มาจนกระทั่งเข้ามาถึง นะความละเอียดนิดหนึ่งก็คือเห็นหัวใจเต้น หรือเห็นความรู้สึกในมือ หรือในฐานเวทนาต่างๆก้นสัมผัสกับพื้นก็มีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เอาความรู้สึกเป็นอารมณ์จนกระทั่งมาถึงใจเต้นพอใจเต้นเราดูนานๆจิตมันจะอยู่ตรงนั้นมันก็เกิดความแน่น นี่เป็นเป็นแนวสัมมัญญาบัพพะที่เคยอธิบายให้ฟัง ก็ถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องฌาน ฌานแปลว่าการเพ่ง